อ่ะมาดูการ Debugging Vue.js ใน Visual Studio Code กันครับ เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึงการ debugging นะครับ ตัว JavaScript ใน Visual Studio Code นะครับ ไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองมาประยุกต์การทำ debugging นะครับ ในตัว Front End Framework ยอดนิยมอย่าง Vue.js นะครับ หรือใครจะไปประยุกต์กับตัวอื่นนะครับ อย่างพวก Angular หรือว่า React.js ก็สามารถไปประยุกต์กันได้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างในตัว Vue.js แล้วกันนะครับว่าเราจะ debug มันยังไงนะครับ ต้องต้องตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่าผมจะขอยกตัวอย่างจากโปรเจกต์ที่ผมเคยอบรมจัดอบรมในคลาสอ่า Vue.js นะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีการจัดอ่าอบรมอยู่นะครับในคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็หลักสูตรอ่าอ่า Laravel แปด นะฮะร่วมกับ Vue.js สาม นะครับ ซึ่งผมมีการพาทำเวิร์กช็อปอ่า Single Page Application นะครับ ด้วย Vue.js version สาม นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้การเขียน Front End Framework ร่วมกับ Laravel นะฮะที่เป็น Back End นะครับ เป็นแบบ Full Stack เลยนะครับ แยกแยก Vue.js ไว้เป็นหน้าบ้าน แล้วก็ทำ เอ พี ไอ ที่ Laravel แปด ด้วย Laravel Sanctum นะครับ ในการออก เอ พี ไอ ทำ Authentication อะไรพวกนั้นนะครับ ก็มีเนื้อหาครบถ้วนอยู่นะครับ แล้วก็มีการใช้ดีไซน์ด้วย Tailwind ด้วยใครที่สนใจก็สามารถไปลองอหาดูได้ที่สถาบัน ไอ ทีจีเนียส ผมนะครับ หรือว่าสั่งซื้อคอร์สออนไลน์มาก็ได้นะครับผมก็จะมีวิดีโอบันทึกย้อนหลังให้อยู่นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ผมขอยกตัวอย่างด้วยตัวโปรเจกต์ที่ชื่อว่าตัว Front End Inventory นะครับ ซึ่งตัว Front End Inventory ตัวนี้ครับจะพัฒนาด้วย Vue.js version สาม นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรง Package JSON นิดหนึ่งนะครับอ่านี่คือบน GitHub ผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว GitHub ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะลองโคลนตัวโปรเจกต์นี้มาทดสอบอฝึกเรียนรู้ฝึกขั้นตอนในการ debug ไปพร้อมกันนะครับ ก็สามารถไปโคลนโปรเจกต์ผมได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอลองดูในตัว description ของคลิปใต้ YouTube นะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะใช้ Vue.js version สาม นะครับ Vue สามนะครับมีการต่อ เอ พี ไอ ด้วย Axios นะครับแล้วก็มีตัว validate แบบฟอร์มอะไรนิดหน่อยครับ อันนี้คือที่เรียนไว้ในคลาสนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปโคลนโปรเจกต์นี้มาก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะไปลองโคลนโปรเจกต์นี้มา แล้วก็มาลองไปด้วยกันได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทุกคน ได้โปรเจกต์มาแล้วนะครับ หรือจะใช้โปรเจกต์หรือจะใช้โปรเจกต์ตัวเองก็ได้นะ ใครจะใช้โปรเจกต์ Vue.js ของตัวเองก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะ ไม่ต้องใช้ของผมก็ได้ครับ ผมจะลองเปิดหน้าล็อกอินขึ้นมานะครับ อันนี้คือตัวอย่างโปรเจกต์ที่ผมได้มานะครับ ใครที่เพิ่งโคลนมาแล้วอยากจะ setup ก็อย่าลืมพิมพ์ npm install เข้าไปก่อนนะอ่า npm install เพื่อให้มันโหลดตัว node module เข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับได้โปรเจกต์ผมมาแล้วต้องพิมพ์ npm install ก่อนนะ npm install ก่อนมันก็จะ ติดตั้งนะ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับ ผมไม่ต้อง npm ผมผมไม่ต้อง npm install แล้วใครที่ เพิ่งได้โปรเจกต์ผมมาก็พิมพ์ npm install แล้วก็รอสักพักใหญ่ๆให้มัน setup ให้เสร็จนะครับ เอาละผมสมมุติว่าทุกคนมีโปรเจกต์พร้อมอยู่แล้วนะครับ ผมจะลอง เปิดไปที่โฟลเดอร์ src นะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ view นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ front end นะครับ แล้วลองเปิดหน้า login ขึ้นมานะครับ อ่า นี่คือตัวหน้า login ของโปรเจกต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันโปรเจกต์นี้ขึ้นมาดูก่อนนะครับ ว่ามันยังรันได้ปกติไหมครับ หน้า login ของผมมีการทำงานได้ไหมนะครับ ตัวหน้า login ของผมเนี่ย จะมีการ รับอีเมลกับ password นะครับ แล้วก็มีการ submit form นะครับ ส่งไปที่ตัว เอ พี ไอ ที่เป็น Laravel นะครับ โดยที่ยิงไปที่ตัว path slash login นะครับ มีการส่งอีเมลกับ password ไปนะครับ แล้วก็มีการ console data กลับมานะครับ เก็บลง local storage อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการส่งไปหน้า backend เมื่อ login ผ่านเรียบร้อยนะครับ login ไม่ผ่านก็จะตกไปที่ catch นะครับ อันนี้คือโค้ดคร่าวๆนะครับ แต่ที่ผมสอนไว้ในคลาสอย่างละเอียดนะครับ อันนี้ผมพูดผ่านๆแล้วกัน เพราะผมไม่ได้มาจะเล่าโค้ดตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าการทำงานของตัว source code ผมต้องการจะมาพูดเรื่องการเขียน debug เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นตัว source code เนี่ย ผมก็แค่เล่าคร่าวๆว่าผมจะเปิดหน้า login ขึ้นมาทดสอบ debug ให้ดูนะครับ โอเค นะครับ เราก็จะลองรันดูก่อนนะ npm run serve ก่อนนะครับ เพื่อจะลองรันโปรเจกต์นี้ดูก่อนว่ามันรันได้ไหม ปกติ Vue.js เขาจะรันอยู่ที่พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เมื่อมัน build เสร็จแล้วมันก็จะ start อยู่ที่พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะเห็นนะครับ มัน start เสร็จแล้ว localhost แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ผมก็ลองเอา path ตัวเนี้ยไปลองเปิดดูนะครับ เห็นมันก็จะสามารถเปิดได้ปกตินะครับ นี่ก็คือหน้า ดีไซน์ที่เราทำกันไว้ในคอร์สอบรมในหลักสูตรที่ผมเล่ามาสักครู่นะครับ อันนี้คือหน้า back end นะครับโอ้ยตัวที่หน้า front end นะครับ หน้า front end อ่าเดี๋ยวจะมีหน้า back end ข้างหลังอีกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหน้า register นะครับ แล้วก็มีหน้า login นะครับ มีหน้ามีหน้า login หน้าสมัครสมาชิก หน้า login นะครับ อันนี้ดีไซน์ด้วย Tailwind นะครับ แล้วก็มีหน้าลืมรหัสผ่านนะครับ หน้านี้หน้าลืมรหัสผ่าน เข้าสู่ระบบลืมรหัสผ่าน สมัครสมาชิกนะครับ ก็ นะครับ ก็ตรงนี้เป็นแบบ Single Page Application นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีการเปลี่ยนหน้าแบบ เอส พี เอ นะครับอ่าสามารถ reload ได้นะครับ อยู่หน้าไหนก็ reload ได้นะ มีการทำพวกตัว Title Menu ตรงนี้ มีการตัวทำ Active Menu ให้เป็นสีๆตรงนี้นะครับ มีการ อ่า validate form ตรงนี้นะครับ เมื่อมาที่หน้าเข้าสู่ระบบหรือหน้า login นะครับ มีการ validate form แล้ว อันนี้ก็คือตัวโปรเจกต์เดิมนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราลองดูที่ตัว คอนโซลนะครับ เมื่อผมลองทำการ ป้อนอีเมลผิดนะครับ จะเห็นว่ามันจะเตือนขึ้นมานะครับ ผม validate ไว้นะครับ ในคลาสเราสอนเรื่องการ validate ไว้นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดใส่รหัสผ่านไม่ครบก็จะเตือนว่ารหัสผ่านไม่ครบ หก ตัวนะครับ พอใส่ครบปุ๊บแล้ว submit นะครับ มันก็จะยิงไปที่ตัว อ่า เอ พี ไอ ที่เป็น Laravel นะครับ ซึ่งทุกคนไม่มี เอ พี ไอ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมไม่ได้ตั้งใจให้ทุกคนจะทดสอบ เอ พี ไอ นะครับ ในวิดีโอนี้จะให้ทุกคน test เรื่องของการ debug ว่ารับค่าส่งค่าได้ไหมนะครับ อันนี้คือเคสที่มัน อ่าล็อกอินไม่ผ่านนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ ทุกคนย้ำว่าไม่ต้องสนใจตรงนี้นะ ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ เราจะพูดเรื่องการ debug เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องสนใจว่ายิงไปที่ เอ พี ไอ ได้หรือเปล่านะครับอ่าไม่ต้องสนใจนะครับ โอเค ทีนี้กลับมาที่ตัว Visual Studio Code นะครับ ผมจะขออนุญาต stop project ก่อนนะครับอ่า Ctrl C เพื่อหยุดโปรเจกต์ไปก่อนนะครับ ทีนี้ การจะทำให้ Visual Studio Code นะครับ มันสามารถที่จะ debug ตัว Vue.js ได้นะครับ มันจะมีลิงก์นี้นะครับ ที่ตัว Vue.js เนี่ยเขา เล่าไว้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ของ vue dot org นะครับ มันจะมีอธิบายไว้ว่าตัว debugging in V S Code เนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้คือผมมาอ่านจากเว็บไซต์ของ Vue.js นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องมีก็คือจะต้องมีตัว debugger for Chrome นะครับอ่าซึ่งเราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ สมัยนี้ debugger for Chrome มันล้าสมัยแล้ว เนี่ยตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ส่วนเสริมตัวเนี้ย อ่า debugger for Chrome เนี่ยตัวเนี้ยเลิกใช้นะครับ มัน deprecate แล้ว Microsoft ยกเลิกแล้ว Microsoft บอกว่าจะไม่ต้องใช้ตัวนี้แล้วนะครับ มียอดดาวน์โหลดไปต้อง แปด ล้านครั้ง แต่ว่ายกเลิกแล้วครับ Microsoft จะใช้ตัวที่ชื่อว่า J JavaScript Debug แทนนะครับ ซึ่งมากับ built-in เลยนะ JavaScript Debug นะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า Microsoft ใช้ตัวนี้นะครับ ผมพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะตัวนี้ เห็นไหม เพราะนั้นมัน built in มาแล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูอ่านที่คู่มือของ Vue.js นะครับ แล้วเราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ตัว Chrome อ่า Debugger for Chrome เนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับ ไม่ต้อง อ่าสอง Firefox ก็ไม่ต้องเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะ test ได้เลยนะครับ ถัดมาก็คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขาบอกว่านะครับ เดี๋ยวไล่ลงมานิดนึงนะครับ เขาบอกว่าเราจะต้องทำการเอาโค้ดชุดนี้นะครับ ไปใส่ไว้ที่ vue config dot js นะครับ เพื่อให้มันสามารถ build ตัว อ่า source map ได้นะครับ source map ก็คือตัวโครงสร้างของ source code เรานะครับ มันจะทำการอ่า debug ได้นะครับ อันนี้คือ Vue version สามนะ Vue.js สาม ถ้า Vue.js สอง ก็คือใส่ด้านบนนะครับ ใส่ด้านบนใส่ไว้ที่ไฟล์ index dot js เลยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสอง แต่ว่าในคลาสนี้ที่ผมสอนผมใช้ Vue.js เวอร์ชันสาม นะครับ ก็ผมจะต้องเรียง ผมจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะ เพราะนั้นผมขออนุญาต copy ตัวนี้ไปนะครับ ผม copy เฉพาะข้างในนี้แล้วกัน configure นะครับ webpack นะครับ dev to source map นะครับโอเค คัดลอกเฉพาะตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูใต้คลิปนี้แล้วก็ไป copy ตามผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับอ่าผมจะคัดลอกเฉพาะข้างในนี้นะครับ configure webpack อ่า dev to แล้วก็ source map นะครับ copy มา จากนั้นก็มาที่ไฟล์ vue config dot js นะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างๆตรงนี้นะครับ vue config dot js นะครับ แล้วก็วางนี้ลงไปนะครับวางไว้ใต้ public path เราก็ได้นะครับ ใส่คอมมาตรงนี้ก่อน ใส่คอมมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางอันนี้ลงไป ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น อ่า configure webpack แล้วก็ source map ปล่อยไว้ตามนี้เลยนะครับ save นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับไฟล์อ่า vue config dot js นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มมาตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ เพิ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวข้างบนเนี่ยใส่คอมมาด้วยนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับไอตัว public path ที่ใช้ในการ build ขึ้น production ที่ผมสอนไว้ในคลาสนะครับ ก็เพิ่มแค่ที่ผมตีกรอบด้านล่างนะครับ เอาละคิดว่าทุกคนน่าจะเพิ่มเรียบร้อยนะครับโอเคผมขอปิดไฟล์นี้ไปนะ vue dot config dot js นะครับ จากนั้นนะครับก็คือมาดูต่อนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเราจะต้อง launching ตัวแอปพลิเคชันด้วย V S Code นะครับ ก็คือให้เราไปที่แท็บ debugging นะครับอ่า debugging icon นะครับเขาบอกไปที่แท็บ debugging icon แล้วก็ทำการกด launch ขึ้นมานะครับ กด launch นะครับ launch อ่ามาดูกันนะครับนั้น step ต่อมาก็คือนะครับ เราก็มาที่ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับอ่า run and debugging นะครับ เครื่องมือตัวนี้อ่าในโปรในโปรเจกต์ Vue.js ของเรานะครับ มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มนี้เลยนะครับ run and debug นะครับ กดเลยนะครับ run and debug ครับ แล้วก็เลือกเป็น Chrome นะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บมันจะให้เลือกว่าเราจะ run ที่เบราว์เซอร์อะไรนะครับ เราใช้ Chrome นะ เราก็กด Chrome นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการสร้างไฟล์ launch dot json ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมพูดเลยนะครับ launch dot json นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่สร้างให้นะครับ เราสร้างเองก็ได้นะครับ ไฟล์จะชื่อว่า launch dot json อยู่ในโฟลเดอร์ .vscode นะ .vscode นะครับ นี่คือชื่อโฟลเดอร์นะครับ มันจะสร้างอัตโนมัติแล้วก็สร้างไฟล์นี้ launch dot json นะครับไฟล์ setting ไม่ต้องสนใจนะครับ มันจะมีแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียว launch dot json นะครับ ที่ไฟล์ launch dot json นะครับ กลับมาที่ตัว debug debug tool อีกทีนะครับ เราก็จะต้องเพิ่ม path ตรงนี้นะครับ ทุกคนต้องเพิ่มตรงนี้ ต้องเพิ่มตรงนี้นะครับ ก็กลับไปดูที่ตัวการ setting นะครับเขาบอกว่าใน configure นี่นะครับ configure คือตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการเพิ่ม U R L เพิ่ม name พวกนี้นะครับ type request name U R L นะครับ ซึ่งเรามีหมดแล้ว type request name U R L นะครับตัว U R L นะครับ มีหมดแล้ว ทีนี้จุดที่มันจะรันก็คือตัว project Vue.js ของเราเนี่ยมันจะรันอยู่ที่พอร์ตแปดศูนย์แปดศูนย์ใช่ไหมทุกคน เวลาเราทำการ npm run serve เนี่ย npm run serve เนี่ย มันจะรันอยู่ที่ตัว แปดศูนย์แปดศูนย์ ใช่ไหมฮะ ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับ พอเราเรียก command serve นะตัว Vue.js โดย default มันจะรันอยู่ที่พอร์ตแปดศูนย์แปดศูนย์ ครับ ซึ่งมันก็โอเคถูกต้องอยู่แล้วนะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องปรับก็คือ web root ตรงนี้นะครับ webroot ตรงนี้นะครับ ตรง webroot สังเกตว่ามันจะมีการใส่ slash ต่อท้ายด้วยนะครับทุกคน slash src นะครับ อ่า โอเคงั้นผมขออนุญาตคัดลอกตรงนี้มาเลยนะครับ ตั้งแต่ web root ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว break load break on load source map override เงี้ยเอามาเลยครับ ซึ่งเราไม่มีนะตรงก้อนนี้ ก้อนนี้เราไม่มีนะที่ผมลากคลุมให้ดูนะครับ อันนี้คือของตัว Google Chrome นะ Google Chrome นะครับ ข้างล่างเป็นของ Firefox นะครับ ข้างล่างเป็นของ Firefox ถ้าใช้ Firefox ก็คือข้างล่างอันนี้ผมผมไม่ได้ใช้ Firefox นะ ผมจะเอาแต่ Google Chrome ด้านบนนะครับ ผมก็จะคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกตรงนี้เพื่อที่จะปรับให้มันเหมือนกับที่ตัวเว็บไซต์ Vue.js เขาแนะนำนะครับ ผมลอกตรงนี้มา แล้วก็มาใส่แทนตรง web root นี่เลยนะครับ ใส่แทนบรรทัดนี้เลย ใส่แทนเลย ใส่แทนเลย วางโชะนะครับ อ่า วางลงไปนะครับ แบบนี้ เห็นไหมวางลงไปนะครับ ก็จะก็จะได้เพิ่มมานะครับ ก็คือตรงนี้จะมีการเติม src เข้าไปแล้วก็ breakOnLoad เป็น true นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ webpack มันจะ build ตัวโปรเจกต์เราอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับแค่นี้ยังไม่ work นะครับ ผมไปค้นหามานะครับ ว่าบรรทัดเนี้ยมันยังไม่ถูกต้องนะครับ ผมดูในคู่มือแล้วนะครับ แล้วก็ test ไป test มาครับ สรุปคือไม่ work ครับผมไม่ work ตอนที่มันทำการ set breakpoint เนี่ยมันเซตไม่ติดนะครับ set breakpoint ลงไม่ลงนะครับเซตไม่ติดนะครับ เพราะนั้นผมไปหามาเรียบร้อยแล้วใช้เวลาหาอยู่ประมาณอ่าสิบห้านาทีนะครับ <laughs> ไป search เจอนะครับให้เราเพิ่มไปอีกอ่าเพิ่มตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้แก้ใหม่นะครับ ตรงนี้ path มันยังไม่ถูกนะที่ผมลองดูนะครับ src แล้วก็ดอกจันเนี้ยแล้วก็เหมือนกับว่ามันยังหา path ไม่เจอนะครับ ตรงนี้เหมือนจะต้องใส่จุดๆอะไรเข้าไปด้วยนะครับ ต้องใส่จุดก็อย่างเงี้ย เพราะนั้นผมจะสรุปให้คือผมจะเพิ่มอีกสองบรรทัดแบบนี้นะครับ จะเพิ่มเป็นแบบนี้นะครับอ่าผมซูมมาให้ดูนะครับ ผมซูมให้ดู ก็คือ path ที่ถูกต้องมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วต้องเพิ่มบรรทัดล่างบรรทัดหนึ่งนะครับ เป็นดอกจันของเดิมมานะครับ slash แบบนี้ ก็คือสรุปต้องใส่สองบรรทัดนี้เข้าไปครับ แล้วจะจบนะครับ ได้ใช้งานได้ ใช้งานได้ชัวร์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงโค้ดตรงเนี้ยไอตัว configure ตรงนี้ครับ ไฟล์เอาเป็นว่าไฟล์ launch json ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสามารถที่จะไปคัดลอกเอามาได้นะ ใครไม่อยากจะ config เองนะครับ ก็สามารถ config ตามนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพราะว่าเอ่อมันก็คือ port นี้อยู่แล้วนะครับ ตอนรันนะครับนะครับ ทุกคนก็แค่นี้ครับผมง่ายมากๆครับ config ตรงนี้ให้ถูกแล้วกันสำคัญก็คือไฟล์ launch json นี่แหละ ถ้า config ไม่ถูกมันจะทำ debug ไม่ได้นะครับอ่าโอเคครับ ทีนี้นะครับหลังจาก config เสร็จแล้วนะครับ เราต้อง stop project ก่อนนะ ถ้าใครยังรันโปรเจกต์อยู่นะครับ ย้ำเสมอนะว่าต้อง stop project ก่อน แล้วค่อย serve โปรเจกต์ใหม่นะครับ npm run serve serve ใหม่นะครับ serve โปรเจกต์นะครับ npm run serve นะ เมื่อกี้ใครรันค้างไว้ต้อง stop ก่อนนะ stop ก่อนแล้วก็ serve ใหม่นะครับ npm run serve ใหม่นะครับ เราจะลองดูว่ามัน run serve ได้ไหมอ่า run serve ได้ปกตินะครับ ก็คือรันได้ปกติอ่าหน้า login อะไรก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมไหมครับ ได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับผม work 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 นะครับ work แล้วนะครับ จากนั้นกลับมานะครับ ทีนี้นะครับมาดูการทำ debug นะครับ ผมจะกลับไปที่หน้า login นะ ผมขอปิดไฟล์ launch json ไปนะครับ ทุกคนนะครับ มันเวลามันรันนะครับ มันไม่ได้รันอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ เพราะจอนี้เป็นจอที่เราเรียกตรงๆนะครับ เราปิดไปได้เลยนะครับ เราจะต้องไปเรียกผ่านตัวแท็บ debug ตรงนี้นะครับ ทุกคน แท็บนี้ผมพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เราต้องมาที่แท็บนี้แล้วกดเครื่องหมายตรงนี้ครับ เป็นการ run and debug ตรงนี้ครับ ต้องรันจากเครื่องมือตัวนี้นะครับ เปิดหน้าต่าง Chrome ขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยอันนี้ อันนี้มันจะเปิด Google Chrome ให้อัตโนมัตินะครับ เราก็ต้องเลือกจากเครื่องมือตัวนี้นะครับ ทุกคนสำคัญนะครับ ต้องเลือกจากเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ทุกคนก็เลือกเลยครับ กดปึ้งนะครับ อ่าเขาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าต่างใหม่อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้คือหน้าต่างที่เราใช้ debug ครับ สังเกตว่าตัวเครื่องมือตัวนี้มันจะขึ้นมาใช่ไหมครับทุกคน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เอาแล้วครับผม นี่แหละผมก็จะได้หน้าต่างสำหรับการ debug มาแล้วครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดอ่าผมจะทำอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่น ผมจะลองพาทุกท่าน set breakpoint เลยแล้วกันนะ set breakpoint ที่หน้า login นะครับโอเคข้างหน้านี้ผมก็ย่อลงมานิดนึงครับ จะลอง set breakpoint ไปที่ตัวแถวๆนี้นะครับ console log ตรงนี้ อ่า console log ตรงนี้ที่หนึ่งครับ แล้วก็เป็นตรงไหนดีอะ local storage ไหมอ่า local storage ก็เอาดีไหมอ่านะเมื่อผมจะให้มันวิ่งมาที่ breakpoint ตามจุดนี้นะครับ ตามจุดนี้ ให้มันวิ่งมาที่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็คือวิ่งมาที่ console log ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ยิง เอ พี ไอ แล้ว ให้มันวิ่งมาตรงนี้ แล้วค่อยเก็บลง local storage แล้วค่อยวิ่งไปตรงนี้ครับ หรือใครจะเซตตรงอื่นก่อนก็ได้นะ ทุกคนบอกว่าอ่าทุกคนไม่มีได้ไม่มี เอ พี ไอ นะครับ ทุกคนจะลองยิงไปตรง validate นี่ก็ได้อ่าเซต breakpoint ตรงนี้ก็ได้ครับอ้าวตามสะดวกครับ ทุกคนจะลองเล่นแถวนี้ก็ได้ว่ามัน work ไหมนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวตัวแปร variable ต่างๆ ก็จะแสดงผลตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว watch อะไรพวกนี้ทุกท่านก็สามารถเฝ้าดูได้นะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตัวแปร watch ให้หมดก่อนแล้วกันอ่า remove all expression ตรงนี้อ่าแล้วสมมติว่าผมจะลองอ่าไปทำงานดูว่ามัน work ไหมนะครับ ก็คือผมจะต้องไปที่หน้า login ใช่ไหมทุกคน ไปที่หน้า login นะครับ หน้า login นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบ breakpoint นะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะครับ กดไปที่ inspect นะครับ ไปที่ inspect นะครับ แล้วทุกคนมาที่แท็บอ่า source นะครับ ที่แท็บ source inspect และ source นะครับ ทุกคนลองมาดูตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ ผมขออนุญาตปิดพวกนี้ก่อนนะ ปิดได้หมดเลย ปิด close all tab มีไหมอ่า close all อ่าโอเคนะครับ แบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองมาดูที่ตรง webpack ตรงนี้ครับ นี่ให้ทุกคนมาดูตรง webpack ตรงนี้ ตรง webpack ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่มันจะทำการ debug หรือว่าทำการมองเห็นโครงสร้างโปรเจกต์เรานะครับ ถ้าเราเซตที่ไฟล์ config ถูกต้องนะ เนี่ย vue config ตรงนี้ ถ้าเราเซตไฟล์ vue config ตรงนี้ถูกต้องนะครับ vue config ตรงนี้ถูกต้องนะครับ มันจะมองเห็นที่ตัวแท็บ source ตัวนี้นะครับ แท็บ source นี่คือตัวที่มัน run debug นะครับ แท็บ source แล้วก็มาที่ตรง webpack ตรงนี้ครับทุกคน webpack ขยายไปดูครับ แล้วก็มาที่ตรงจุดตรงนี้ครับ เป็น root path นะครับ เราจะเห็นโครงสร้างโปรเจกต์ Vue.js ของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอลากขึ้นนิดหนึ่งนะ แล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะเจอ node module นะครับ แล้วเจอ src นะครับ src นี่แหละคือโฟลเดอร์ที่มันกำลังเข้าไปเช็คตรงนี้ครับทุกคน นี่ฮะ มันจะเห็นโครงสร้าง src ของเราทั้งหมดเลยนะ เห็นหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูซ้ายขวาไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวปิดอันนี้ไปเลยนะนี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ผมจะให้ดูว่าตัว src ของผมเนี่ยนะครับ มันจะตรงกับตัวนี้เลยนะครับทุกคน มันจะคือการเข้ามาในนี้นะครับ ผมเข้าไปที่ตัว src ตรงนี้นะเนี่ย เมาส์คลิกมาแล้วนะครับ src อ่าครับ เห็นไหมครับ จะเจอโฟลเดอร์ asset โฟลเดอร์ component อะไรต่างๆนะ ผมไปที่โฟลเดอร์อะไรนะ vue front end เนี่ย vue แล้วก็ front end นะครับ จากนั้นก็ไปมองหาไฟล์ที่ชื่อว่า login.vue นะครับ นี่ใช้ login.vue แบบนี้ที่มันไม่มีเลข random ข้างหลังนะครับ ตัว random คือตัวที่มัน build นะครับ เอาละตรงนี้เลือกตัวเรื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเปิดโค้ดหน้าที่ผมกำลังเปิดอยู่เลยนะครับ เปิดโค้ดหน้าเดียวกันเลยครับทุกคน นี่ไง นี่ครับ มี method ตรงนี้ครับ เป๊ะเลยครับ ในบรรทัดที่ ร้อยเอ็ด นะครับ เห็นไหมร้อยเอ็ดนะครับ มีการใส่ method submit form ครับ เราจะมองเห็นโครงสร้างของตัว Vue.js นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ webpack แล้วก็โฟลเดอร์ที่เป็นเครื่องหมายจุดตัวนี้ครับ โฟลเดอร์จุด แล้วก็เข้าไป src แล้วก็ Vue front end นะครับ แล้วก็นี่ฮะ เออ เห็นหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถมา debug แบบนี้ก็ได้นะ ที่เราผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ มา debug แบบนี้ก็ได้ ใช้ตัวแท็บนี้ในการ debug ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ได้เลย เหมือนกันนะครับ ได้นะครับเหมือนกันเป๊ะ หรือจะพิมพ์ว่า debugger เข้าไปในคลิปที่แล้วก็ได้นะ ผมสอนแล้วว่าอะไรนะ อ่า debugger เข้าไปอย่างนี้ก็ได้ debugger มันก็จะมาหยุดรอตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่อยาก set breakpoint แบบนี้นะครับ ได้เหมือนกันแล้วแต่เลย ได้หลายวิธีนะครับ เอาละครับผม อ่า พิมพ์ debugger มา set debug ตรงนี้ก็ได้แล้ว หรือว่าใช้ VS Code ก็คือจิ้ม breakpoint ไปเลยครับ ทีนี้มา มา มาดูที่หน้า login กันครับทุกคน นะแบบซอสนะครับ มาที่ที่หน้า login นะครับ login เข้าสู่ระบบนะครับ มาหน้านี้ ผมก็จะต้องทำการป้อนอะไรบางอย่างไปนะครับ อ่า ผมลองป้อนเมลให้มันผิดๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมป้อนมั่วๆไปนะครับ ถ้าผมกดปุ่ม submit นะครับ มันก็จะมาเรียก method submit ตรงนี้ใน Vue.js ผมใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งมาที่ breakpoint ที่บรรทัด ร้อยสี่ ใช่ไหมครับ ถ้าตามหลักนะครับ มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะ ผมลองดูนะ ผมจะ submit นะครับทุกคน กดจึงครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ วิ่งมาที่แถบนี้แล้วครับ มาแล้ว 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 เย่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 นะครับ วิ่งมาแล้วครับ เห็นไหมครับว่าตัวข้างล่างใน Chrome ก็มาเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูใน Google Chrome ด้วยนะ เห็นไหมครับว่ามันจะวิ่งมาหยุดที่บรรทัดนี้บรรทัดนี้นะครับ เมื่อเราเรียกดูที่ไฟล์ login dot vue นะครับ วิ่งมาตรงนี้ครับ เราก็สามารถกดที่ Google Chrome ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไป step ต่อไปครับ หรือ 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 นะครับ หรือจะกดที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า กดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ผมกดตรงนี้ดีกว่านะครับ กดปึ้ง มันจะไป step ต่อไปที่ผม set breakpoint ไว้นะ เมื่อกี้ breakpoint ผมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอ นะครับ อ่า ทำไมมันไม่แดงแล้วอ่ะ อ่า ผมกดไปเลย อ่า มัน breakpoint ผมจะหลุดนะครับทุกคน เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ อ่า ลอง reload สักทีหนึ่งก่อน reload ก่อน อ่า ผมรอ ขออีกรอบนะครับ ขออีกรอบนะครับ ผม reload สักทีหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดมันหลุดไปนะครับ ขอ reload ทีหนึ่ง มันมันมีบางจังหวะที่ breakpoint มันหลุดนะครับ เอาละไปที่หน้า login นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไร ปึ๊บ อ่า วิ่งมาที่จุดนี้เลยใช่ไหมทุกคน วิ่งมาแล้วครับ วิ่งมารอตรงนี้ครับ ผมกด step ต่อไปเลยครับ ปึ๊บ อ้าว หลุดนะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ ขอ stop ก่อนนะครับ ถ้าอาการไม่ค่อยดีแล้วกด stop ไปก่อนครับ แล้วก็อาจจะอย่างนี้ครับ อาจจะ stop project ก่อน Ctrl C ก่อน อ่า Ctrl C แล้วเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เซิร์ฟใหม่ run serve ใหม่ แต่ว่า breakpoint เรายิงไว้เลย เรา เรากดไว้เลยนะ เรากดไว้เลยนะครับ เรากดไว้เลย อ่า กดไว้เลย เอาละ ทีนี้ผมจะไปอีกรอบนะครับ กดตรงนี้ run ตรงนี้นะครับ run ใหม่ run ใหม่ run ใหม่ โอเค จากนั้นผมไปหน้า login นะ login นะครับ แล้วก็ใส่อีเมล ผมตั้ง breakpoint ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะทำ breakpoint หน้าไหน ผมก็ไปที่นั่นนะครับ เอ้ยโพเอาละครับ วิ่งเข้านี้เรียบร้อยนะครับ พอผมกด submit ปุ๊บ วิ่งมารอตรงนี้แล้ว ผมกด step ต่อไปครับ อ้าวครับ อ้าว reload เหมือนมันจะหลุดจาก breakpoint นะครับ เดี๋ยวผมขอเอา breakpoint ตรงนี้ออกดูก่อนนะ ผมลองให้มันวิ่งมานี่เลยนะครับ ให้วิ่งมานี่เลยนะ ผมลองเอา breakpoint ปลดตรงนี้ออกนะ ผมให้มันลองวิ่งมาที่จุดนี้ อ่า วิ่งมานี่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวรออีกที่นะ login อ่า นี่ก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ เล่นแบบนี้แหละ เอ แล้วก็ปึ๊บ เข้ามาไหมเข้ามาไหม ยังไม่ถอด login อ่า โอเคนะครับ มันยังไม่วิ่งเข้า method นี้นะครับ มันหยุดตรงคอนโซลตรงนี้เหรอ อ่า โอเคนะครับ มันวิ่งเข้า สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือประมาณว่า อ่า login fail นะครับ login fail ปึ๊บ อันนี้เข้า สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ invalid login ครับ ก็คือมันไม่วิ่งมาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันตกไปที่ข้างล่างซะก่อนนะมันตกไปข้างล่างก่อนครับอ่ามันตกข้างล่างซะก่อนนะ เพราะว่า login มัน fail ไง login fail ก็คือมันตกไปข้างล่างนะครับ ตกไปตรงนี้ก็เลยไม่เข้า breakpoint ชุดนี้นะครับทุกคน อ่าผมลอง login ให้ถูกแล้วกันนะ ผม login ให้ถูกนะครับมันจะวิ่งเข้าแล้วทีเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ เมื่อกี้ไม่เข้า breakpoint ตัวนี้เพราะว่า login fail นั่นเองนะครับอ่าปึ๊ก เห็นไหมครับ อันนี้คือ login ถูกนะครับทุกคน นะครับ login ถูกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตามที่ผมตั้งไว้นะครับ สังเกตว่าตัว breakpoint นะครับ จะวิ่งมารอที่แท็บนี้ทันทีนะครับ เพราะว่ามันเข้าตัว then ตัวนี้ไง มันเข้า then นะครับ เมื่อกี้ login ผิดมันไปที่ catch นะครับ login ผิดไปที่ catch login ถูกจะมาที่ตรง then ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งมาที่ breakpoint ตรงนี้แล้วครับ ที่จุดบรรทัด ร้อยสิบเจ็ด นะครับ ถ้าผมกดขยับไปหนึ่ง step นะครับ ก็คือคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะขยับไปที่ตัวต่อไปนะครับ ตอนนี้มันจะพ่น console log มาใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ออกมานะครับ เพราะว่ามันมารออยู่ที่บรรทัด ร้อยสิบเจ็ด ถ้าผมขยับไปหนึ่ง step ครับ มันก็จะ response ตัว data มาให้ผมนะครับ แล้วก็ไปเขียน local storage ครับ ตอนนี้ local storage ยังไม่มีข้อมูลใหม่นะครับ ยังไม่มีนะ ผมไปดู local storage ก่อนนะครับ ผมจะลองเคลียร์หมดดูนะ อ่า local storage ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์แล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่าพอผ่านตัว breakpoint บรรทัดที่ ร้อยยี่สิบ ไปเนี่ย local storage จะโดนเขียนนะครับ อ่า ผมกด step ต่อไปครับ ปึ๊ก อันนี้จะขยับมาตรงนี้แล้วครับทุกคน พร้อมกับที่ตัว console log ผมเนี่ยควรจะได้ตัว object ของตัว username ไอตัว user ผมเลยนะ อ่า ออกมาแล้วครับ นี่คือวิ่งมารอบรรทัด ร้อยยี่สิบ แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดผม อ่า ตัวนี้ตัว อ่า local storage ยังไม่เขียนนะ ยังไม่เขียนเพราะว่ามันมาหยุดรอที่บรรทัด ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดมาดูที่ตัว local storage จะไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมกดไปอีกหนึ่ง break point นะครับ กดไปหนึ่ง step นะครับ เดี๋ยวผมขอให้ดูพร้อมๆกันเลยครับ เห็นแบบจะๆเลยนะครับ ว่ามันจะเขียน local storage ในจังหวะนี้ เอาละครับผมบรรทัดที่ ร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ผมจะเฝ้าดู local storage ตรงนี้นะ เดี๋ยวทุกคนลองเฝ้าดูตรงนี้นะครับ มันจะเกิด local storage ที่ชื่อ user นะครับ ผมจะกด step ต่อไปนะครับ ปึ๊ก เห็นไหมครับ อ่าลองเอาเด้งกลับมาหน้านี้ว่ะ เดี๋ยวไปที่ local storage ก่อน เห็นไหมครับ จะขึ้น user ขึ้นมาทันทีนะครับ local storage นะครับ เวลาเรากด debug เนี่ยมันจะเด้งมาที่แท็บ source ในเสมอนะเพราะมันจะบอกว่ามาหยุดรอตรงไหนนะครับผม เอาละกด step ต่อไปก็จะออกจากตัว breakpoint นะครับ กดตรงนี้อีกทีนึงครับ ก็จะหลุดออกไป ปึ้ง แล้วก็จะดีดไปหน้า back end เลยนะจะดีดไปหน้า back end เลยนะ กดเลยนะ ปึ๊ก เห็นไหมครับ จะดีดไปหน้า back end นะ ซึ่งผมทำเป็นอ่ายังไม่ได้สร้างหน้า back end ก็เป็น สี่ศูนย์สี่ ไว้นะครับอ่าเดี๋ยวพูดถึงคลิปต่อไปในการสร้าง back end เนาะ เอาละครับผมก็จะเห็นว่าเอ่อ ตัว Vue.js นะครับ เราก็สามารถที่จะ debugging แล้วก็เฝ้าดูตัวแปรต่างๆ ที่เราสนใจดูได้นะครับ เดี๋ยวผมลองส่งตัวแปรที่ผมสนใจสักอันนะ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะผมกลับมาหน้าล็อกอินก่อนนะครับ แล้วผมจะลอง watch ตัวแปรสักตัวหนึ่งก่อนนะ watch ตัวแปร อย่างเช่นผมอยากจะดูตัวแปรอ่าอีนี่แล้วกันตัวแปรอ่าอะไรนะตัวแปรอีเมลนะกันตัวแปรอีเมลนะครับอ่าใส่เป็น this dot email แล้วกันอ่าตัวแปรอีเมลนะครับ แล้วก็ this dot password ผมอยากรู้ว่าอีเมลกับ password ที่ผมป้อนมาอะไรนะครับ ผมต้องพิมพ์ this นะ เพราะว่ามันอยู่ในตัวอ่านี้นะครับ ผมจะเฝ้าดูตัวแปรสองตัวนี้โอเคไหมเฝ้าดูตัวแปรสองตัวนี้นะครับเอาละทีนี้ผมก็จะลองกลับมาล็อกอินดูอีกรอบนะครับ มันจะวิ่งเข้า breakpoint นี่เหมือนเดิมแหละครับอ่าจะเฝ้าดูตรง watch ใช่ไหมตัวนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับผมต้องล็อกอินให้ถูกนะ ผมจะวิ่งเข้า breakpoint นะครับ ล็อกอินให้ถูกกดปึ้งนะครับ ตัวแปร this email กับ this ตัว password เนี่ยยังไม่เจอข้อมูลนะครับ เพราะว่ามันจะมาหยุดรออยู่ตรงนี้นะครับ ตัว response data ตัวนี้ครับ มันยังไม่มีการเซตค่าเข้าไปนะครับอ่ายังไม่มีการเซตค่าเข้าไปนะตรงนี้นะเดี๋ยวมันต้องมีการเซตค่าเข้าไปนะครับอ่ากด step ต่อไปนะครับอ่า set breakpoint step ต่อไป กด next ต่อไปครับ ปึ้งนะครับ ก็จะขยับไปชุดต่อไปนะครับ ขยับไปอีกอ่าแล้วก็จะมาถึงตรงนี้แล้วขยับไปอีกครับอ่าแม้จะได้ตัวแปรอีเมลกับ password อ่าทำไมไม่มานะครับ อีเมลกับ password เอ this email นะครับ this email นะอีเมลมันจะมาเขียนตรงจังหวะไหนอ่ะอ่าอ๋ออีเมลมันมาแต่แถวนี้สิ มาตอนรับค่าตรงนี้สิ ต้อง set breakpoint แต่แถวนี้ ถ้าอยากเห็นอีเมลนะครับ อยากเห็นอีเมลต้องเซตแต่แถวนี้ เออแต่ validate แต่นี้ อ่านะดูอีกรอบนะ <laughs> ดูอีกรอบครับเซตแต่แถวตรงนี้เซตแต่ตรงนี้นะครับ แต่ validate ตรงนี้ เห็นไหมมาแล้วนะครับ ผมเซตตรงนี้ครับ วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ตัวอีเมลกับ password นะครับ เป็น username กับ password ที่ผมคีย์ตรงนี้นะครับ ก็คือวิ่งมาหยุดตรงนี้ครับ แล้วก็จะได้ตัวอีเมลกับ password ที่เราได้จากฟอร์มมานะครับ พอ submit form ปุ๊บก็คืออ่านอีเมลกับ password มานะครับก่อนที่จะมาใส่ตรงนี้ครับ ที่เหลือก็ไปตาม step นะครับสุดท้ายก็จะ redirect ไปที่หน้า สี่ศูนย์สี่ นะครับ โอเคครับผมทุกคนพอเลิกใช้งานแล้วก็กด stop ตรงนี้นะครับ เลิกใช้งานกด stop ตรงนี้นะ เพื่อเป็นการออกจากการ debug นะครับ stop มันสั้นมันก็จะปิดในตัวหน้าเบราว์เซอร์ตัวนั้นไปเลยนะครับ แล้วเราก็เอา breakpoint ออกนะครับจะกดออกจากข้างล่างนี้ก็ได้นะ กดลบตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็มีให้ลบ breakpoint นะครับ ติ๊กออก กดลบแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นกับตัว Vue.js เพื่อ debugging นะครับ ใครที่กำลังติดปัญหาการ debug JavaScript อยู่นะครับ ไม่รู้จะทำไงดี ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยให้ทุกคนสามารถที่จะ debug นะครับตัว Vue.js นะครับ ตัว JavaScript พื้นฐานต่างๆเป็นแล้วนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องผมไว้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ